รีวิว 0712 กล่องท้ายจาก Motowolf ตัวนี้อลูมิเนียมกันน้ำ โอ้โห หนักชิบหาย ขอวางก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ เริ่มต้นด้วย 45 ลิตร ตัวนี้มีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเงิน เปิดขึ้นมา โอ้โห คิดว่าอะไร คิดว่ากระเป๋าแล้วเนี่ย แบบสุดหรูเลยนะ ข้างในตัวนี้มีซองให้ 2 อันสามารถซ่อนเงินเมียได้ มีกุญแจให้ 2 ดอกกันเมียรู้ โอ้โห ด้านล่างก็สามารถมีตัวล็อกให้ 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีถาดท้ายให้ ไม่ใช่ถาดพิซซ่านะ เป็นถาดท้ายนะครับ สามารถเชื่อมกับ rack ได้ทุกรุ่นนะครับผม ต่อมาครับ 50 ลิตรตัวนี้ ต่างกันที่อะไร ต่างกันที่ลูกศรใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม เปิดมาด้านในก็ทรงจะเหมือนกันนะ นี่ เปิดขึ้นมาตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ CC เยอะ แล้วก็การที่ไปกับแฟนหลายๆคน 2-3 คน ไป 2-3 คนนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้มีถาดท้ายให้นะครับผมตัวนี้ขนาด 50 ลิตร มีกุญแจให้ 2 ดอก แล้วก็แถบซ้อนแสงก็ต่างใกล้เคียงกันนะครับผมนี่ดูขนาดนะครับ2ใบ 45 ลิตรกับ 50 ลิตร มีดำกับเงินนะ ถ้าสนใจนะครับ จากงานประตูประกันให้ 1 ปีเต็มจัดส่งฟรีมีปลายทาง เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะครับผม